สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ แก้วงาม รหัส หกหกสี่สองห้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากในสังคมของเราในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและการยอมรับความหลากหลายทางเพศ ในฐานะที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราควรจะเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบตัวเรา แม้ว่าพวกเขาจะมีความแตกต่างทางเพศจากเรา การพูดถึงความหลากหลายทางเพศ ไม่ได้หมายถึงแค่แค่เรื่องของผู้ที่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างจากคนทั่วไป แต่ยังหมายถึงการยอมรับและเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรจะได้รับความเคารพจากทุกคน เราจะแบ่งประเด็นสำคัญได้ดังนี้นะคะ ประเด็นประเด็นแรกความหลากหลายทางเพศคืออะไร ความหลากหลายทางเพศหมายถึงการที่แต่ละคนมีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะเป็นชาย หญิง หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่ง เช่น เพศทางเลือก โดยที่ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศของตนเอง โดยไม่ต้องกลัวการถูกตีตราหรือแสดงความเกลียดชังกับคนอื่น ประเด็นที่สองนะคะ สิทธิในการเลือกแสดงอัตลักษณ์ทางเพศ ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกและแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศของตนเอง โดยที่ไม่มีใครควรเข้ามากำหนดว่าใครจะเป็นใคร หรือใครควรจะแสดงออกอย่างไร และเราควรให้การยอมรับและให้เกียรติผู้อื่นในการตัดสินใจ เลือกเส้นทางชีวิตของตนเอง รวมถึงการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศ และประเด็นสุดท้ายนะคะ ความสำคัญของการยอมรับและสนับสนุน การยอมรับและสนับสนุนความหลากหลายทางเพศเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เราสามารถเริ่มต้นได้จากการเปลี่ยนแปลงในสิ่งเล็กๆ เช่น การใช้คำพูดที่ให้เกียรติ การเข้าใจและยอมรับในความแตกต่าง หรือการพูดถึงเรื่องนี้ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้มากขึ้น เมื่อเรามีความเข้าใจและเปิดใจ เราก็จะสามารถร่วมมือกันสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียมสำหรับทุกคนได้ค่ะ ความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องที่เราควรจะให้ความสำคัญ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศของตนเองอย่างเสรี และมีความเท่าเทียมกับคนอื่น การยอมรับและเคารพในความแตกต่างคือการสร้างสังคมที่เปิดกว้าง และไม่มีการเลือกปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนรู้สึกเป็นที่ยอมรับและมีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอให้เราทุกคนร่วมกันสนับสนุนและสร้างสังคมที่ดีและเท่าเทียมสำหรับทุกคน โดยไม่เลือกปฏิบัติหรือแบ่งแยกใครจากความหลากหลายทางเพศ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ